สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของลักษณะสภาพอากาศกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูตรงนี้จะเห็นนะครับ รอบๆนะครับซ้ายขวาของประเทศไทยนะครับมีในส่วนของลมหมุนนะครับก็คือพายุนะครับ ทั้งซ้ายและขวาถูกขนาบด้วยพายุนะครับทั้งสอง สองด้านนี้นะครับในขณะเดียวกันลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยในช่วงนี้ก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นลมหนาว ที่เข้าพัดพัดเข้ามาปะทะกับในส่วนของมรสุมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทำให้ช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีอากาศแปรปรวนในหลายพื้นที่ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงได้ในบางพื้นที่นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนนะครับ อากาศแปรปรวนฝนตกหนักในประเทศไทย เดี๋ยวมาเช็คข้อมูลกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับตั้งแต่หกนาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับช่วงเช้าพื้นที่ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนก็จะเป็นทางด้านนี้นะครับสมุทรปราการชลบุรีพัทยาระยองสัตหีบนะครับ แล้วก็ทางด้านจันทบุรีนะครับ กำแพงแสนสองพี่น้องอู่ทองทางด้านสุพรรณบุรีนะครับอุทัยธานีอุทัยธานีบ้านไร่นะครับน้ำท่วมนะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทางด้านประจวบคีรีขันธ์นะครับมีโอกาสที่จะมีฝนต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าดูในส่วนโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูช่วงประมาณสายๆนะครับประมาณช่วง แปดนาฬิกานะครับช่วงแปดนาฬิกาจันทบุรีนะครับ จันทบุรีตราดชลบุรีฉะเชิงเทราพัทยานะครับ จันทบุรีตราดชลบุรีฉะเชิงเทราพัทยาแล้วก็อุทัยธานีนะครับ นครสวรรค์กำแพงเพชรจังหวัดตากนะครับลำพูนนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ต่อเนื่องในช่วงนี้ ถ้ามาดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง สิบนาฬิกา การกระจายตัวของฝนในช่วงสายก็เริ่มจะมีมากขึ้นนะครับแถวภาคเหนือเริ่มจะมีฝนแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่จังหวัดตากนะครับสวนผึ้งราชบุรีกรุงเทพพระนครศรีอยุธยานะครับ นครราชสีมาสระแก้วจันทบุรีสุรินทร์นะครับ พิษณุโลกขอนแก่นนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ต่อเนื่องนะครับในช่วง สายๆนี้นะครับใกล้เที่ยงนะครับจะเห็นว่ารอบๆประเทศไทยมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับจากอิทธิพลของพายุตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของพายุนะครับ ถ้าดูพายุตอนนี้นะครับจะเห็นในส่วนของกลุ่มพายุที่ขนาบข้างประเทศไทยนะครับนี่นะครับ ทั้งทางด้านซ้ายขวาแล้วก็ทางด้านซ้ายทางด้านขวานี่เป็นพายุแล้วนะครับส่วนซ้ายนี่เป็นลมหมุนอาจจะทวีกำลังขึ้นเป็นพายุได้นะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็น ในส่วนของพายุหมุนนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงประมาณเที่ยงนะครับ พอช่วงเที่ยงการกระจายตัวของฝนก็เริ่มที่จะมากขึ้นนะครับ ทางด้าน พิษณุโลกนะครับพิษณุโลกอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นะครับนครไทยหล่มสักเพชรบูรณ์บ้านสวนนะครับ ภูเรือจังหวัดเลย นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับแถวสระแก้วนครราชราชสีมาจันทบุรีตราดนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับหัวหินนะครับเพชรบุรีหัวหินแล้วก็ทองผาภูมิสังขบุรีกาญจนบุรีนะครับตรงนี้ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูโมเดลในช่วงบ่ายนะครับ สิบสี่นาฬิกานะครับ พอช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนก็มากขึ้นนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับขุนยวม ขุนยวมอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่ลาน้อยอำเภอแม่สะเรียงนะครับ อำเภออมก๋อยนะครับท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดพบพระ สามเงาจังหวัดตากล้อมแรดนะครับแล้วก็ทางด้าน อุตรดิตถ์เด่นชัยนะครับแพร่ท่าปลาร้องกวางนะครับเวียงสาฟากท่า นครไทยพิษณุโลกนะครับเนินมะปรางพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับหล่มสักชนแดนวิเชียรบุรีนะครับ ชาติตระการวังโป่งเมืองอุตรดิตถ์บ้านสวนท่าปลาฟากท่าเด่นชัยแพร่ร้องกวางนะครับเวียงสา น่านนะครับแล้วก็บ่อเกลือปัวท่าช้างอำเภอปงอำเภอเมืองพะเยาอำเภองาวนะครับ อำเภอลองมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้ทองผาภูมิสังขบุรีไซโยกสวนพึ่งราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพรบางสะพานนะครับสุราษฎร์ธานี ระยองพัทยาชลบุรีจันทบุรีตราดนะครับสระแก้ว มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงนี้ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง สิบห้านาฬิกานะครับ สิบห้านาฬิกาการกระจายตัวของฝนก็มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น สวรรคโลกนะครับศรีสำโรงสุโขทัยนะครับ บ้านวังโป่งอุตรดิตถ์ชาติตระการท่าปลาบ้านสวนนะฟากท่า เด่นชัยแพร่ร้องกวางนะครับงาวเชียงม่วนนะครับ วังเหนือพะเยาอำเภอปงนะครับแล้วก็เชียงคำ ปัวนะครับทุ่งช้างบ่อเกลือ ฟากท่าอุตรดิตถ์นะครับบ้านสวนนครไทยพิษณุโลกนะครับ แล้วก็หล่มสักเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ตะพานหินบางมูลนาคชุมแสงหนองบัวชนแดนไผ่สารี วิเชียรบุรีหนองไผ่นะครับ แล้วก็เกษตรสมบูรณ์ชุมแพ แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ แล้วก็ทางด้าน นามนเมืองกาฬสินธุ์นะครับ สกลนครบ้านธาตุนาว่า วานรนิวาสนะครับพรเจริญ ศรีสงคราม เมืองสกลนครนะครับนิคมคำสร้อยอำนาจเจริญ เมืองยโสธรคำเขื่อนแก้วเสรภูมิร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับ ศรีเมืองใหม่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็ทางด้าน พัทยานะครับพัทยาสัตหีบปลวกแดงระยองชุมแสงแกลงหนองใหญ่ โป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุงเมืองตราดนะครับ ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการสมุทรสาครกรุงเทพนครปฐมโพธารามนะครับ แล้วก็ทางด้านเพชรบุรีชะอำ ราชบุรีจอมบึงหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแก บางสะพานท่าแซะนะครับชุมพรสวีหลังสวนท่าชนะนะครับ ท่าศาลา ฝั่งนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับในช่วงนี้ แล้วก็พอช่วง สิบหกนาฬิกานะครับการกระจายตัวของฝนก็เยอะขึ้นนะครับ ทางด้านอีสานยังคงมีโอกาสเกิดฝนไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับอีสานตอนบนมีลุ้นฝนกลับมานะครับร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญนะครับอุบลราชธานีมุกดาหาร สกลนครนะครับขอนแก่นเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพู ชัยภูมินะครับ แล้วก็ทางด้านนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกนะครับภูเรือจังหวัดเลย ฉะเชิงเทราชลบุรีพัทยาระยองจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีอุทัยธานีจังหวัดตาก แล้วก็ทางด้านเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปางพะเยานะครับแพร่น่าน มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ทางด้านฝั่งภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับโมเดลตรงนี้ช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับโดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนเริ่มที่จะมีฝนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ฝนหายไปนานนะครับในส่วนของทางด้านโซนอีสานตอนบนนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกานะครับเดี๋ยวดู สิบแปดนาฬิกาฝั่งนี้จังหวัดเชียงรายนะครับ เชียงรายชัยปราการพะเยาเชียงใหม่นะครับ จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัยนะครับอุตรดิตถ์ ลำพูนลำปางนะครับแล้วก็ทางด้านน่าน มีโอกาสเกิดฝนนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับมีโอกาสเกิดฝน ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ แล้วก็ทางด้านขอนแก่นนะครับขอนแก่นเพชรบูรณ์ แล้วก็นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ พระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีนะครับ สิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองนะครับ กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครนายกนะครับ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับระยอง ชลบุรีจันทบุรีตราดนี่คือในโซนทางด้านตะวันออกนะภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชบางส่วนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในช่วงค่ำวันนี้ภาพรวมก็อีสานฝนเริ่มกลับมานะครับในขณะเดียวกันโซนอื่นก็มีกลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ